เก็บเพลงรักนี้ไว้ให้เธอ
หลายคนชอบเพลงนี้
รักคุณเขาแล้ว เป็นไร
หลายคนชอบเพลงนี้
รักจนคลั่งเธอเคยถามกับฉัน ที่ฉันรักเธอ
และหลายคนชอบเสียงของคนคนนี้
เก็บเพลงรักนี้เป็นของขวัญให้เธอได้รับ
หลากหลายเพลงเติมเต็มความสุขกับคุณที่นี่ ป๊อด Modern Dog พบกับเพลงที่คุณชื่นชอบจากป๊อด Modern Dog หลากหลายความสุข หลากหลายความประทับใจจากผู้ชายคนนี้ป๊อด Modern Dog สอง พฤษภาคมนี้เจอกันแน่นอนที่ P' lek Pub จองบัตรวันนี้ฟรีเครื่องดื่มหนึ่งขวดเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สี่ สี่ สอง ห้า แปด สี่ สาม สอง สาม แล้วพบกันกับป๊อด Modern Dog พร้อมหลากหลายเพลงที่คุณชอบ สอง พฤษภาคมนี้ที่ร้าน P' lek Pub
ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่